โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นะก่อนที่ผมจะเข้าขอเรียกผมขอประกาศเรื่องการแข่งชิง skin ม่วงในเรื่องจากวันที่ 5-6 กันยายนผมต้องไป เที่ยวกับพี่กองพลที่ราชบุรีทุกคนเพราะฉะนั้นผมต้องเลื่อนมาเป็นวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมอ่ะถ้าไม่พอถ้าเวลาไม่พอก็อาจจะ 29 ถึง 30 นะอาจจะเลทไป 30 ได้นะครับผม และทุกคนเอิร์ธ GR Gaming ก็บอกเขาได้กลับมาแล้วทุกคนเขาว่างกันแล้วทุกคนเพราะว่าผมแก้วันปุ๊บเขาว่างทันทีทุกคน เราก็เลยแก้ผมรอบ เฉพาะรอบแรกทุกคนรอบแรกคู่ 4 จะเป็น GR Gaming vs Graceful นะครับผม ส่วนทางด้านของชนะ6ขอสละสิทธิ์นะครับผมก็นะครับผมประมาณนั้น วันนี้ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน เรามีวิดีโอกาลาเทีย ที่ผมเล่นให้ดูกันนะทุกคน ใน skin ที่ชื่อว่าพาว จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยแล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็ การหาคู่ที่3ทุกคนผมจะ การหาโอเคมาแล้วทุกคน การหาคู่ที่3ผมจะเอารอบสุดท้ายรอบรองสุดท้ายทุกคน มาผู้แพ้มาสู้กันทุกคนจะหาที่3โอเคเอานี้ตอนนี้ผมเล่น skin ใหม่แล้วผม skin ฟ้าทุกคนอันนี้ตีทะลุมาไปโดนนายอีฟนะผม อันนี้คือเล่น gameplay เซิร์ฟ global ในโหมดปกติทุกคน ตัวนี้โดนไปหนึ่งนะผมตีเรียบร้อยทุกคนนายอีฟลมนะครับผม นี่เห็นทุกคนโกงมากทุกคนผมบอกเลย นายอีฟล้มแบบได้แบบง่ายๆทุกคนตีแล้วก็โดด ใช้ไอ ลูกปั้นโดนนายอีฟแล้วก็ตีอีกทีนึงนายอีฟก็ล้มแล้วทุกคน คือแบบ สุดๆอะ ใครยังไม่ทราบ skill ของตัวนี้สามารถไปดูคลิปที่ผมเล่นกาลาเทียในเซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคนก็ทดลองไว้แล้วทุกคนว่าเล่นยังไงยังไงเนี่ย รู้สึกเหมือน coordinator เขาจะมาแต่ว่า เหมือนเป็น น้ำหอมมาแทน coordinator เหมือนช่วย support มากกว่านะครับผม ประมาณนั้นนะแอบซ่อนอยู่ตรงนั้น สมมติน้ำหอมเขาจะมาช่วยทุกคน ตอนนี้ก็ใช้ตุ๊กปั้นผมก็ฝึกเล่นอยู่ทุกคนก็อาจจะเล่นไม่ได้ดีมากทุกคน เหมือนโดนยิงปืนใส่หน้าทุกคน coordinator เขายิงปืนใส่หน้า จังหวะนี้เราก็ ดันไม่โดน ไม่โดนไม่โดน dash ไปละนายอีฟ dash ไปแล้วทุกคน แล้วก็เดินตามทุกคน ผมไปฝึกเล่นมาหลายตาอยู่ทุกคนก็ถือว่าโหดนะ ผม บอกเลยว่าให้ tier A บวกเลยด้วยซ้ำทุกคน A บวกเลยนะ เอาแล้วเหมือนผมเขากลับไปแล้วก็โดดลงสิ การข้ามหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้นะเหมือนจะทำแบบเหมือนละลาย ตรงนั้นชั่วคราวละลายพื้นตรงนั้นชั่วคราวทุกคนตอนนี้โอ้โหแล้วก็ ตีโลเรียบร้อยล้มผมล้มนะอีฟล้มง่ายมากทุกคนนี่คือ5เครื่องอยู่โดนทุกคนนะอีฟเฟส2แล้วนะ นะอีฟจะโดนจับเฟส2ทุกคนโอเค4เครื่องเนาะ4เครื่องนะอีฟเฟส2ทุกคนผมบอกเลย สุดๆว่าไง คือ ตัวนี้ skin นี้เป็น skin ฟ้าชั่วพาวคน skin นี้พาว PAWN นะรู้สึกว่าตัวรอบนี้ทุกคน skin ของ เจ้ากาลาเทียเนี่ยจะมีแต่ภาษาอังกฤษนะทุกคน skin ทองชื่อว่าเช็คเมททุกคน skin ฟ้าชื่อว่าพาว แล้วก็จะมี skin ในลูกอันนี้ก็ไหนก็ดันโดนทุกคนมันจะมี skin ม่วงในลูกแก้วด้วยทุกคนก็ชื่อภาษาอังกฤษเหมือนกันมี skin ของ mechanic ชื่อว่ารีสวิมแล้วก็โจเซฟชื่อว่าอินลิชสักอย่างอินลิช ก็ตีโดนเรียบร้อยแล้วนะอีทุกคน easy มากทุกคนผมบอกเลย น่าจะเป็นเพราะว่าคนยังแก้ทางกันไม่ค่อยเป็นนะครับผมแบบเพิ่งเข้าผมเล่น นี่ตอนนี้ผมอัดไปนานนะทุกคนแต่ว่าผมเพิ่งเอาให้ทุกคนดูนะครับผม คนอาจจะยังแก้ทางกันไม่ค่อยเป็นมากทุกคนเล่นแบบวันสองวันสามวันแรกเองมั้ง คนเลยยังแบบว่าไม่ค่อยเจอกันอาจจะแก้ทางไม่เป็นนะครับผม ตอนนี้ล้มแล้วเรียบร้อยทุกคน จับนั่งครับผมเก้าอี้ตรงนี้เลยแล้วกันนะเหมือนเจอน้ำหอมด้วยนะทุกคน น้ำหอมมีปลอกแขนนาอีฟทุกคนที่เป็นนาอีฟ skin มือสปริงนะปลอกแขนเนี่ย ซึ่งผมก็เห็นเสาสั่นผมก็ไปไล่พิเศษดีกว่าทุกคน เห็นเขาไม่ปลอกแขนทุกคนผมก็เลยไม่ได้ไล่ ตอนนี้ก็ ถือว่าตัวละครตัวนี้เล่นง่ายนะทุกคนแต่ว่าอาจจะยากสำหรับบางคนที่ไม่ได้เล่นบอลบอลนะเนี่ย เพราะว่าผมมีพื้นฐานการเล่นบอลบอลอยู่ทุกคน ผมเล่นบอลบอลพอใช้ได้นะทุกคน เคยเล่นได้อยู่ แต่ว่า ตัวนี้มันเข้าตัวทุกคนตัวนี้ก็คล้ายๆบอลบอลต้องดักหน้าเซอร์เอามูจริงผมว่ามันไม่ได้เหมือนบอลบอลทุกคน คือไอการเจ็บเซี่ยวอะเหมือนบอลบอลแต่การดักหน้าเซอร์อะผมได้พื้นฐานจากนักไวโอลินทุกคน คือ ผมชอบเล่นนักไวโอลินใช่ไหมผมแต่คือผมแต่แล้วผมเล่นแต่นักไวโอลินทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนผมก็เลยได้พื้นฐานจากการเล่นนักไวโอลินมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยทุกคน ก็เลยสามารถดักหน้าเซอร์ได้นะครับผมก็ต้องขึงดักหน้าเซอร์อยู่แล้วเนาะนักไวโอลินประมาณนั้น ต้องเดาทางเซอร์นิดหนึ่ง ก็เลยได้พื้นฐานมาคือตัวละครตัวนี้โอ้โหตัวนี้เรียบร้อยทุกคน ตัวละครตัวนี้ทุกคนมันจะเหมือนบอลบอล ผสมนักไวโอลินทุกคนคือต้องขึงดักหน้าแล้วก็เจ็บ25อะไรเงี้ยเจ็บเซี่ยวประมาณนั้นนะทุกคนเหมือนบอลบอลผสมนักไวโอลินนะ เหมือนพิเศษกับประตูทุกคน วันนี้เจอพิเศษนะครับผม เหมือนได้ปิ้นนะสักอย่าง <laughs> ผมปิ้นงานอยู่ทุกคนไม่เป็นไร คือตอนนี้เหมือนเห็นพิเศษแล้วทุกคนก็กลับไปเฝ้าก่อนเลยจะได้ดักหน้าเก้าอี้นะครับผม ตัวละครตัวนี้โซนหน้าเก้าอี้ดีมากนะโซนเครื่องก็ดีแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ skill ปักหมุดทุกคนมันไม่ค่อยได้ใช้อะ ผมรู้สึกว่า skill ปักหมุดมันใช้ยากทุกคนมันต้องเล็งเซอร์ตอนนี้ทุกคนเอาตุ๊กปั้นสองอันรวมกันนะผมเรียบร้อยตีลมนะครับผม easy มากทุกคนผมบอกเลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆทุกคนให้ชินๆเลยทุกคน ตัวละครตัวนี้ถือว่าสามารถลงแรงได้ทุกคนให้ tier A บวกนะครับผมอ่ะ เยี่ยม ผมก็กลับไปเฝ้าก่อนเผื่อมันลุกเองทุกคน เพราะว่า Priestess เนี่ยเป็นตัวละครที่ลุกเองเร็วมากทุกคนผมแบบหูมันขึ้นแล้วมันจะตายผมก็เลยแบบไปจับบ้านดีกว่าคือ Priestess เป็นตัวละครที่ลุกเองเร็วมาก คือเร็วกว่าหมออีกมั้งเร็วกว่าหมออีกมั้งอาจจะพอๆกับหมอหรือหมอช้ากว่าหรือหมอเร็วกว่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าเร็วมากคือพอๆกับหมออ่ะเอาจริงๆหรือหมอช้ากว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือเร็วมาก Priestess อะลุกเองเร็วมาก เพราะฉะนั้นผมก็รีบดูรีบจับนั่งอะไรอย่างงี้ผมก็วิ่ง หาเซอร์ทุกคนมาเจอหลุมก็เลยเฝ้าหลุมแต่เหมือนผมเห็นรอยเท้าเห็นตัวโคไกลๆทุกคนก็เลย ไปไล่เลยแล้วกันเนาะเหลือคนสุดท้ายแล้วก็ไปไล่เลยปั้นไม่โดน เผื่อใครขี้เกียจดูคลิป เล่นแล้วก็ในเซิร์ฟจีนทุกคนเพราะคลิปมันนั้นมันยาวมากผมจะอธิบายสรุปย่อยๆกับ skill ของนักไวโอลินไม่ใช่ของนักแกะสลักเขาผิดขอโทษกาลาเทีย ของนักแกะสลักกาลาเทียทุกคนคือ มันจะมีรูปปั้น Angel กับ Devil ถ้าอันนี้ผมขอพูดถึงตอน skill เต็มแล้วกันทุกคนก็จะมีรูปปั้น Angel กับ Devil ใช่ปะมันจะมีรูปปั้นอย่างละ3นะครับผมทุกคนแล้วก็ ตอน skill เต็มสามารถเอารูปปั้น2อันนี้มารวมกันก็คือให้รูปปั้นมันชนกันนั่นแหละมันจะกลายเป็นรูปปั้นเทพเจ้าทุกคนก็คือมันจะพุ่งชนเสืออัตโนมัตินะครับผมอ่ะ ก็ แล้วก็การทำให้เซอร์แบบ damage ก็คือต้องใช้รูปปั้นชนเสือโดนสิ่งกีดขวางนะทุกคนจะเป็นอะไรก็ได้ทุกคนจะเป็นรูปปั้นชนกันเองก็ได้หรือว่าจะเป็นรูปปั้นชนกำแพงชนสิ่งของได้หมดนะครับผมโอเคประมาณนี้ย่อๆนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย